อวิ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  เขาก็อย่าก้มคักหลายทีละกระโปรงแดงก็ได้ <laughs> โอ้ยนอ นี่กระโปรงเขียวกระโปรงเหลืองก็มีหมด
สวยงามสวยงามครับวันนี้ได้บุญได้บุญโอ้สุดยอดเลย
อ่า นาน
นะ
นานเห็นบ่ท่านเห็นบ่ท่าน
คุณสุรศักดิ์นี่นะสุดยอดเลย
เห็นบ่ท่าน ท่านท่านท่าน
นะ เจ้าของแผงผลไม้ที่ใหญ่ที่สุด นะครับ
สวัสดีคุณอมบ
อ๋อ
สวัสดีวิจารณ์สุดหล่อจากวิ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 
พี่แตนพี่แตนนะไปซื้อผลไม้ในวันนี้
สาวิสาวิสาวิ
นะครับ ครับขณะนี้พี่น้องเราก็กำลัง ถวายนะครับจุดธูปเทียน ถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ อ้าว อ้าวเบาบางแล้ว แม่แม่ท่านใดที่ยังไม่จุดธูปนะครับธูปอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณฮักแพงฮักแพง
อ่า เออไหวไหมแม่ไหวเนาะเออสาธุอาธูปอยู่ตรงนี้นะจ๊ะท่านใดที่ยังไม่ได้จุดธูปมาเร็ว เนาะ มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ฮะไปแล้วบ่
นี่ เราเกิดมาเป็นคนไทย
โอ้
ใต้ร่มโพธิสมภารองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อย่าแตะขากล้องกันดิล่ะ <laughs> ไปไป
พระองค์ นะครับ
ไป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 จุดธูปด้วยกัน ไปลินไป
วันนี้เราก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
เบิ้งเบิ้งช่องให้เด้อผู้ใดอยู่ใส่ประแจไว้ให้แล้วก็เบิ้งช่องให้เด้อเดี๋ยวจะเข้าไปจุดธูปกันกัน
คนละไม้คนละมือ นะครับ อ่าคนละเล็กคนละน้อย
เราจะตั้งกล้องทิ้งไว้นี่ละ
มาร่วมกันเพื่อ